มคัดเอเชีย 2026 อย่างร้อนแรง ทีมชาติลาว U17 ลงสนามนัดแรกในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือก ก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง หลังระเบิดฟอร์มสุดร้อนแรง ไล่ถล่มทีมชาติกวมขาดลอย 8-0 ประเดิมทัวร์นาเมนต์ได้อย่างยอดเยี่ยมที่เมืองบิสเคก ประเทศคีร์กิสถาน เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา เกมนี้ทัพลาว U17 แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการอย่างชัดเจน ทั้งความฟิต เกมรุกที่หลากหลาย และความเข้าใจแท็กติกที่ดีเยี่ยม นักเตะตัวรุกทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม ขณะที่แนวรับเล่นกันอย่างรัดกุม แทบไม่เปิดโอกาสให้กวมเข้าทำเกมเลยแม้แต่น้อย ผลงานถล่มแบบขาดลอยนี้ทำให้แฟนบอลลาวส่งเสียงชื่นชมทีมอย่างล้นหลาม โดยหลายคนมองว่านี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความพร้อมและศักยภาพของทีมชุดนี้อย่างแท้จริง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ก่อนเกมสำคัญนัดต่อไปที่จะพบกับทีมชาติกัมพูชา โปรแกรมนัดถัดไปของลาว U17 ได้แก่ 24 พฤศจิกายน เวลา 16 นาฬิกา ลาวพบกัมพูชา 26 พฤศจิกายน เวลา 16 นาฬิกา ปากีสถานพบลาว 28 พฤศจิกายน เวลา 20 นาฬิกา ลาวพบคีร์กิสถาน 30 พฤศจิกายน เวลา 20 นาฬิกา เยเมนพบลาว ชัยชนะ 8-0 ในนัดเปิดสนามครั้งนี้ ไม่เพียงช่วยเพิ่มได้เปรียบด้านประตูได้เสียเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงกระตุ้นมหาศาล ให้ทีมเดินหน้าลุ้นตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบียอย่างเต็มตัว แฟนบอลลาวสามารถร่วมส่งกำลังใจให้ทัพลาว U17 เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นใจในเส้นทางสู่เอเชีย ด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ขอบพระคุณครับ